อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
นี่ไงว่ายทะเลข้ามทะเลเนี่ย
airport เหรอ
เออ ไปเปล่า
มาดิปะ แล้วใครเขามาพังตู้ไว้ตรงนี้วะเนี่ย
อ้าวพี่เกาะกลุ่มไว้ดิเดี๋ยวไม่เจอกันยิงจะตาย
เออเดี๋ยวเป็นทำไมพี่เขาไม่เข้า
เขามีกลุ่มอยู่แล้วเปล่า
กลุ่มเดียวกับพวกเราวะ เราก็ขอกลุ่มพี่เขามาเลยเราจะได้มีกลุ่มได้หลายกลุ่ม
เออเราจะได้ยิงปืนใส่พี่เขาพี่เขาจะได้ไม่ตาย
เออ จะได้ยินปืนพี่เขาพี่เขาจะได้ตาย
เอ้ยเห็นไหมน่ะมวยชายหาดน่ะมันต่อยกันอยู่ข้างล่างน่ะ
ไหน ไหน
นู่นน่ะนู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ สีดำกับสีขาวอ่ะ
ดำขาว
เฮ้ยดำต่อยขาวต่อยอย่าแก้เอาดิเอาดิโอ้ยดำชนะเรียบร้อยครับ
มี เขามีแต่แดงกับดำไอ้แดงกับ แล้วเราก็เอาปืนไปยิง
เออ ไอ้นั่นไงไอคนที่ชื่อ HIP ไงที่ผมฆ่ามันไปอ่ะ
เร็วมันเสกปืนแล้วยิงมันเลยขึ้นไปใครยิงอ่ะใครขึ้นได้ยิงก่อนเลย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนวะ
วิ่งขึ้นไปข้างบนแล้ว
วิ่งเลยวิ่งเลยมวยชายหาดวิ่ง
ถือปืนรอเลยมัน วิ่งไปรอน่ะ
ไหนวะ ไม่เจอ
มันตายแล้ว ไอ้ดำชนะแต่ดำก็ฆ่าตัวตาย
เลือดมันไหล
เออตายแล้วอ่ะเออน่าจะเลือดไหลตาย
ไม่ใช่มันบอกเออเลือดไหลนี่นาเลย แต่เซิร์ฟนี้แต่เซิร์ฟก่อนมันมีโปรด้วยโปรต่อยไกลอ่ะ
ใช่มันต่อยกัน
แม่งต่อยทีเดียวเลือดออก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหข้าพเจ้ารู้เร็ว ว่าแต่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่อยู่ไหนพี่เว้น
เออพี่อยู่ข้างบนเนี่ยพวกแกกำลังวิ่งอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเจอแล้ว ไอ้จีโน่มันอยู่ตรงพี่เลย
ชิบหายแล้ววิ่งกันวิ่งหนีกันทุกคน
ครับ GTA FORRU
วางมาแล้ว
ปืนเอาปืนมาเอาปืนมาเอาปืนมา เอาปืนเอาปืนไหนมาก็ได้เอาปืนมาเร็ว ของข้า เร็วจีโน่เร็วเอาปืนมาไหนมา
อุ้ยสัตว์กระดูกหัก
นั่นไงนั่นไงของพี่
อุ้ย อุ้ย
นั่นแหละพี่
พี่มันตายเหรอ
มันตายแล้วมันตายแล้ว
พี่แวนรับหน่อยอ่ะ
โอ้
พี่รับหน่อยเอ๊ะ เอ๊ะ
เออ
ของ
พี่รับอย่างไหนว่าของมาโอ้ยนี่ของผม
เฮ้ยอันนี้ของไอ้จีโน่ใช่ไหม
กระเป๋าโอ้โหกระเป๋า ขอคอจะมีนะลืมบอก
แป๊บนึงกระดูกพี่หักอยู่
อ้าวเหรอ
เมื่อกี้วิ่งมายิงมันช้าว่ากระดูกหักนี่แหละ
ผมว่าแล้ว เนี่ยมีที่ทำอาหารกระดูกหักด้วยผม
กระสุนปืนนี้มันอะไรนะ ใช้
มีระเบิดอยู่สองอันอ่ะไม่รู้ว่าทำอะไร
รัว
ซอมบี้นี่หว่า
พร้อมเลย
ไปยิงไอ้คนนั้นดีกว่า
ชื่อ
ฟอรัน ฟอรันฟอแป๊บแป๊บแป๊บอย่าเพิ่ง เออฟอรันอ่ะ
อ้าวฟอฟักเฮียเนี่ย
ทีพีมาหาฟอฟัก ถ้าฟอฟักก็ตาย ทีพีมาหาคนตาย อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ พี่ยิงพี่เนี่ย
ยิงคนว่ายน้ำตายหนึ่งศพ
เนี่ย อ้าวฟอฟัก พี่ยิงผม
ใครอ่ะ
พี่ยิงฟอฟักทำไมผมว่ายน้ำอยู่เนี่ย
อ้าวแล้วมึงชื่อฟอฟักไม่ใช่ฟอรันเหรอ
ฟอฟัก เออ
อะไรบอกชื่อฟอรัน
ผมมาชื่ อฟอรันอีกคนนึงเขาไปไหนไม่รู้เขาชื่อฟอฟักผมว่ายน้ำอยู่เนี่ย
กูยิงฟอฟักอ่ะ
ผมว่ายน้ำอยู่ผมชื่อฟอรันไงเนี่ยว่ายแต่คนหนึ่งเขาชื่อฟอฟักเขาว่ายน้ำอยู่แต่ก็ตาย นี่ไงพี่ทีวีมาหาผมได้ไหมฟอรันอ่ะ
ไม่ต้องหรอกว่ายน้ำตามตูดไปละ
ไม่ยังไม่ยัง แม่งสร้างเป็นหอคอยแบบหืมแบบมองได้มองได้ไปถึง airport เอาง่ายๆถ้ากล้องดีอ่ะ พี่มีคนยิง ตายเหรอ
ตายเปล่า
ไม่ตาย
มองนี่ระหว่างนี้ก็หามันดิมองหาไปเรื่อยๆ น่ามันอยู่ชายหาดใช่ป่ะหรือใครวะน่ะ
ผม แต่มีคนหนึ่งอ่ะอยู่ใกล้ๆผมเลย ผมนั่งไงนั่นนั่นนั่น เจอแม่งละเอ๊ ต้อง เอาจังหวะที่มันไม่อยู่แล้วเราก็ตัดต้นไม้ต่อขึ้นไปอ่ะพี่ นี่อยู่ตรงไหนวะตอนนี้ อุ้ย อุ้ยมีคนยิงมีคนยิง บอสซาน่าเออตาย อ้าวหลุดเหรอ หลุดเฉย
อ้าว
พี่หลุดปะ
หลุด
มาได้สุดๆชุดไม่อยู่ แต่ได้ไหมผม
ขอบคุณทุกคนที่จัดงานที่มาจัดฟังที่สีที่โง่แดงแดงเอ้ย
พี่แจมทีวีหาผม
คนจัด เฮ้ยเกิดตรงนี้บอกว่าของ
พี่ทีหาผม
เฮ้ยพี่ขอไปหาของพี่ก่อนมันอยู่ไหม
พี่เจเขาหายไปไหน
เก็บของอยู่
เก็บของค่ะ
ตกเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้โหโปโป โอ้โห ยิบเท่กระโดดข้ามหัว ลงตาย อุ้ยอ้า โดนคนเองยิงอ้า
ใครยิงวะ
แย่ พี่โน่อย่าไปตรงนั้น
ผมปักใจผมปักใจผมปักใจค่ะ
รักด้วย PPA FORRUN
รักไวดีจริง รักจริงดีไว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 
มันอยู่ไหนอะ
นี่ไงสเต็ปผมจำได้ไหมนี่ไต่ขึ้นไป ไป
เดี๋ยวมันมาเร็ว ไอ้จีโน่พี่ขอปืนหนึ่งเอ๊ะเดี๋ยวพี่ทำเองนะ
น่าใครอ่ะไอ้หัว ใคร ว้า ไม่ใช่พวกเดียวกับเราละมันไม่ใช่พวกเดียวกับเราละมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหน
มันอยู่ตรงหัวคอยเลยพี่
ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างล่าง
ข้างล่างเด็
กำลังไปมันกำลังขึ้นข้างบน
เห็นมีเลย
ก็ว่านึกว่าพี่นั่นน่ะ
พี่โน่อยู่ไหนอะ
ว่าไหมนึกว่าพี่อ่ะ
แตกแล้ว
ปืนไหนล่ะปืนพี่
พี่ ETA
เฮ้ยทีพีมาทีพีมา
บนหอคอยแตกหนึ่ง
พี่โน่ทีพีมา พี่โน่ทีพีมาแล้ว ปืนเฮ้ยของดอกวะ
ไหนอ่ะ
แน่มันปืนมันตกวะเนี่ยแหละดูปืนดิ
ไหนอ่ะ
ปืนมันตกมา อีดี
ไม่เห็นสักกระปืน
ดูปืนพี่ดิ
อ้าว
อ้าวฟอรันนี่พวกกูนี่หว่า
เฮ้ยพี่ยิงหัวผมอยู่ข้างผมอยู่ข้างมัน พี่โน่ทีพีมา
พีเอ็นตาย
เออ อะไรวะ
เอ้ยพี่ขอโทษน้องรัก ดินเหมือนกันหมด
<laughs> มายังไม่ถึงมายังไม่ถึงอะไรไม่ต้องทีวีก็ได้
ทีพีมาดิ เอาอะ
ก็ นั่นไงอยู่ใกล้ๆเลย
อีกตัวอยู่ในป่า
เดินอยู่ดีๆเดินอยู่ดีอุ๊ยอุ๊ย อือหือตายอีกแล้ว
บอกให้ทีพีมา
อือหือยังไม่ถึงวิชาเลย เจ้า